สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิริวัฒน์คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดจันทบุรีวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาสัญจรยังวัดท่าอุดมตำบลตะเคียนทองจันเขมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีท่านพระครูพิพิธพัฒนาการชัยพิพัฒน์โชติโกเป็นเจ้าอาวาสนอกจากนี้ท่านยังเป็นเจ้าคณะตำบลตะเคียนทองจันเขมอีกด้วยวัดนี้มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับท่านเจ้าวาดเชิญตามผมมาด้านนี้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระครูพิพิธพัฒนาการชัยพิพัฒน์โชติโกท่านเจ้าอาวาสวัดท่าอุดมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีจะเห็นได้ว่าที่นั่งรถมานะครับสองข้างทางจะเป็นสวนทุเรียนเพราะว่าอาชีพของชาวบ้านที่นี่นะครับเป็นอาชีพเกษตรกรรมจึงอยากจะนมัสการถามพระอาจารย์นะครับว่าพระอาจารย์มีนโยบายอย่างไรในการทำสวนในที่ของวัดอย่างนี้ครับผม
เจริญพรแก่ญาติโยมทุกคนนะครับนี่ที่ สวนของวัดท่าอุดม ที่มีสวนตรงนี้เนี่ยก็เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ กับกับวัดด้วยแล้วก็กับชาวบ้านด้วยที่ เราได้ สร้างหรือว่าได้ทำสวนนี้ก็ไม่ใช่เพื่อเป็นเศรษฐกิจที่จะ ให้กับ นั่นเท่าไหร่แต่ว่าที่ที่มีสวนตรงนี้ก็เพื่อ อ่า เป็นอ่า ไม่ให้ที่มันว่างเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ ก็เลย ในแนวแนวแนวคิดก็เลยได้ สร้างสวนอันนี้ก็มีประมาณยี่สิบ ไร่เศษๆนะยี่สิบไร่เศษๆตรงนี้ ก็ เพื่อที่จะเอาผลไม้ไป ก็ไม่ได้ขายซะจนแบบ
ครับ
มันอะไรมากมาย ไม่ได้ขายอะไรมากหรอกแต่ว่า เป็นเพื่อที่จะ ให้กับ บุคคลนะที่เอาไปให้พรรคพวกเพื่อนฝูงนะ
ครับ
ที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เอาไปให้กับนักเรียนนะนักศึกษาเพราะว่าก็เคยไปให้ทาง จังหวัดตากอย่างเงี้ยนะนำผลไม้ทั้งเงาะทั้งทุเรียนนะที่ที่เขาไม่มีทานว่างั้นเถอะ
ครับผม
ที่ไม่มีนะก็เลย สร้างนี้ไว้แต่จริงๆมันก็นานแล้วแหละนะแต่ก็ มันคงเหลือนะจริงๆเริ่มแรกในการสร้าง ในการทำจริงๆอดีตเจ้าวาดเขาเป็นคนทำนะแต่ว่า
ครับ
เราไม่ไม่กล่าวแหละว่า เขายังไงนะแต่ว่า
ครับ
มันมีไว้ก่อนอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ผมมา มันมีก่อนอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเราก็มาเสริมเสริมต่อจาก อดีตเจ้าวาดนะฮะเสริมต่อจากอดีตเจ้าวาดก็ทำตามที่ เท่าที่มีนะเพราะการที่จะสร้าง ทุเรียนหรือเงาะหรืออะไรสวนต่างๆเนี่ย มันก็เป็นการลงทุนที่เยอะมากแต่ที่ ที่เห็นที่มีเนี่ยก็เพราะ เขามีการลงทุนอยู่แล้วนะแต่การที่จะลงทุนนั้นนะทางวัดก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมีมีกอดธรรมยานะเข้ามาใส่บ้างตอนนะที่มันตรงไหนตายไปอย่างเงี้ยนะแต่เมื่อก่อนนะมันมีเยอะจริงจริงอยู่หรอกแต่แต่ปัจจุบัน มันมันตายเกือบหมดนะมันตายซะ ส่วนมาก มันก็จึงเกิด ทุเรียนใหม่ๆขึ้นนะทุเรียนใหม่ๆขึ้นอันนี้
ครับ
ก็เพื่อ เราเห็นว่าเออ พื้นที่อย่างน้อย มันเป็น <laughs> พอเพียงนะว่างั้นนะ
ครับ ครับ
อะไรเราก็
ครับ
ใช้จ่ายไปตรงนั้นนะอันนี้ ก็ขอเจริญพรแก่ญาติโยมนะที่ดูรายการนะ ก็ เพื่อที่จะให้ทางวัด เพราะว่าวัดจริงๆก็ไม่มีรายได้อะไรนะนะมันไม่มีไม่ใช่ว่าจะเป็นรายได้ของวัดโดยตรง
ครับผม ครับ
นะเพราะว่า โยมวยาที่เขาทำอยู่เขาก็การลงทุนอ่ะพูดง่ายๆนะการลงทุนการลงแรงเนี่ย มันก็ ทำให้เขาได้ไอ้ตรงนี้ด้วยเราก็ได้ด้วย แต่มันไม่มากนะจนที่ว่า เอามามาสร้างอะไรได้นะ
ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าท่านเจ้าอาวาสท่านพระครูพิพิธพัฒนาการได้ให้ให้เห็นแล้วว่าการทำสวนนั้นไม่ได้มุ่งค้ากำไรนะครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการสาธารณสงเคราะห์ไปช่วยเหลือนิสิตนักเรียนนะครับหรือท้องที่กันดารห่างไกลนะครับเป็นการสาธารณสงเคราะห์อย่างแท้จริงครับ ที่ผมยืนจุดนี้ก็คือหน้ากุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับซึ่งอยู่ติดท่าน้ำ แม่น้ำจันทบุรีนะครับอยากจะนมัสการถามพระอาจารย์นะครับว่าไม้ที่เอามาทำกุฏิโดยเฉพาะเสาเนี่ยฮะแต่ดูเก่าแก่และต้นใหญ่มากเลยพระอาจารย์ได้มาจากไหนครับผม
เจริญพรโยมด็อกเตอร์คือไม้ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย เราไม่ได้หนีภาษีหรือไม่ได้อะไรนะ เนี่ยเอามาจากในคลองนี่แหละนะฮะ เพราะว่าให้เพื่อนพระด้วยกันเพื่อนเขาเป็นช่างเขาก็เลยมาสร้างให้ อ่าเขาสร้างให้เห็นพอนั่นแล้วเขาไปก็เรียกว่างมไปดำน้ำ ไปเอามาแต่ละต้นแต่ละต้นนะแต่ละต้นแต่ละต้น แล้วเขาก็คิดว่าอ่างั้นก็จะทำให้ เป็น พูดง่ายๆเป็นโมเดลว่างั้นน่ะให้ว่าเออมันมีรูปแบบอย่างนี้และให้เป็นหลังหลังเดียวทั้งประเทศว่างั้นเนอะ หลังเดียวทั้งประเทศนะอันนี้เป็น เขาก็เลยบอกอ่าถ้างั้นก็ สร้างเป็นกุฏิให้ให้อาจารย์เพราะว่างั้นนะอันนี้ก็ตอนนี้ ช่างเขาไม่อยู่นะเพราะว่าเขากลับไปบ้านนะเขากลับไปนครพนมนะ
ส่วนใหญ่เป็นไม้อะไรบ้างครับอาจารย์
ตอนส่วนมากอาจจะเป็นไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียน
อ่าเป็นหลักตอนส่วนมากเป็นไม้ตะเคียนเป็นหลัก ไม่มีไม้อย่างอื่นมันก็มีแต่ที่เราดูเนื้อไม้ไม่ออกว่ามันเป็นไม้อะไรอ่ะนะ ว่ามันเป็นไม้อะไร ทีนี้ว่าส่วนมากจะเป็นตะเคียนเกือบทั้งหมดตอนที่ เขาไปเอามานะเขาบอกว่า บางเขาก็ต้องขอเขาด้วยนะนะบางบางบาง บางต้น บางคิดแล้วว่าบางต้นที่เขาไม่อยากมา มีไม้ที่สวยอ่ะนะไม้สวยเอาขึ้นมาแล้วอันนี้มันตกในน้ำตกน้ำแล้ว
โอ้ ตกไปอีกรอบนึง
ตกแล้วตกแล้วหาไม่เจอ
อ๋อ
เอามาไม่ได้
แสดงว่าไม่อยาก
ตกแล้วหาไม่เจอ
ครับ
แล้วหาไม่ได้
อืม
และบาง นั่นเขาก็ไม่ไม่มาเหมือนกันตะเคียนน่ะนะ <laughs> เขาก็ไม่มาเหมือนกันแต่บางคนว่าเออบาง บางบางท่อนที่เขาบอกเออให้มันมีประโยชน์นะเมื่อมันมีประโยชน์แล้วก็ก็เขาก็มา
โดยเฉพาะสร้างเป็นกุฏิสงฆ์เนาะ
นะเขาก็มา ถูกต้อง
ครับ
นะฮะอันนี้อันนี้แหละคือเอามาจากในคลอง เกือบทั้งหมด แล้วก็พระที่เป็นช่างเขา นำขึ้นมานะในบางส่วนที่เอามาขึ้นมาอีกเนี่ย ไปเอาของเครนธนูทองมา มาตั้งเป็นเสาทั้งหมด หนึ่งวันเพราะนั้น
หนึ่งวันเลย
<laughs> อันนี้อันนี้แล้วก็เพื่อจะสร้างเป็น กุฏิเจ้าวาดว่างั้นเถอะ จะไม่เหมือนใคร
ครับ
<laughs> แล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยนะ
ครับเพราะเพราะว่าใหญ่โตมากเลยเสานะฮะไม้เก่าแก่มากนมัสการพระอาจารย์เดินพาทีมงานท่านผู้ชมชมหน่อย
น่าน่าจะเจริญ เจริญพร
นมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับที่ผมยืนอยู่นี้คือต้นตะต้นตะเคียนนะฮะอาจารย์
ตะเคียนทอง
ครับอายุประมาณ
ก็
หลายร้อยปี
ก็ หลายร้อยปีอยู่
ก็เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะสี่ห้าคนโอบนะครับอาจารย์
นะฮะ ใช่
โอ้แล้วเอาขึ้นมาได้ไงครับอาจารย์
คือ บางส่วนเนี่ยนะคือนำมาจากในคลองเนี่ย
ครับ
ก็ เอาแมคโครขึ้น
โอ
นะแมคโครเขาเรียกว่าดึงขึ้นมานะเอามาแล้วก็เอาแมคโครในการที่ดันเข้ามา
้
ตรงเนี้ยนะใช้ใช้แมคโครแล้วก็บางส่วนก็ใช้ วินท้ายรถนะ
อ๋อครับผมครับ
นะ เพราะว่ามันมีรถจะมีวินอยู่นะก็เลย บางส่วนก็เอาแล้วก็บางส่วนใช้ใช้ฝ้าน ฝ้านคือมีรอก รอก เอาขึ้นมานะนำรอกเพราะว่าบางครั้งเอาขึ้นมาทางด้านเนี้ย เขาก็จะมีรอกนะแต่ตอนเนี้ยจะมีลวดสลิง ใช้ขว้านขึ้นมานะก็เรียกว่าใช้ขว้านนะบางส่วน แล้วก็ใช้แมคโคร นะนำขึ้นมา จาก ในคลองนะ ก็ ทำนี่ก็ประมาณอยู่สามปีละเนี่ยเนี่ยสามปี นะ และที่นำมาตั้งก็ใช้เครนของ ธนูทองนะอันนี้ <laughs> ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะเพราะเขาใช้บริการเขานะ ทั้งหมดเอามาตั้งใช้เครน นะ แล้วก็ เพื่อที่แนวคิดในการการสร้างคือ ให้มีหลังแรก หลังเดียวในประเทศไทยว่างั้นเถอะ
อ๋อในประเทศไทยเลย
ในประเทศนะแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างแต่ก็ ที่จะสร้างขึ้นเนี่ยมันก็จะหายากแล้วแหละเพราะว่ามันก็จะไม่มีไม้อย่างนี้
ท่านอาจารย์ท่านบอกว่าให้เป็นหลังแรกในประเทศไทยเลยที่เป็นเสาไม้ตะเคียนซึ่งเยอะมากนะครับจะเห็นว่าวัดท่าอุดมนั้นอยู่ติดแม่น้ำจันทร์นะครับที่ริมฝั่งนี้ก็สามารถที่จะ ขนถ่ายนะครับท่อนซุงมาแล้วมาติดที่นี่แล้วทางวัดก็ได้ขอนะครับแล้วก็ให้มาสร้างเป็นกุฏิสงฆ์เพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดครับ ท่านผู้ชมครับองค์ประกอบของการจะเป็นพระพุทธศาสนาได้อย่างสมบูรณ์นั้นจะต้องมีพระศาสดามีพระสัทธรรมคำสอนมีพระภิกษุสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาและนอกจากนั้นต้องมีเสนาสนะนะครับโบสถ์กุฏิวิหารโดยเฉพาะวัดท่าอุดมนั้นท่านเจ้าวาดนะครับท่านพระครูพิพิธพัฒนาการท่านกำลังก่อสร้างศาลาการประเรียนด้านที่เห็นนี้นะครับอยากกราบนมัสการถามท่านพระอาจารย์ครับว่าวัตถุประสงค์ในการที่พระอาจารย์สร้างถึงสองชั้นขนาดนี้เพื่ออย่างไรบ้างครับผม
เจริญพรแก่ญาติโยม ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม ในตอนนี้ ที่วัตถุประสงค์ของการสร้างศาลาการประเรียนหลังนี้ ก็มีวัตถุประสงค์ก็ ทั้งสองอย่างสองชั้นด้วยกันอย่างที่หนึ่ง ไม่เคยได้ก่อสร้าง อะไรกับเขาเลย อย่างที่สอง เห็นความสำคัญก็คือเป็นศาลาการประเรียนชั้นแรก ชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นที่บำเพ็ญกุศล นั่นก็คือ เวลาโยมญาติโยมมาทำบุญ ก็มาทำบุญ ได้หลังนี้ ตอนนี้ก็ทำบุญทุกวันพระอยู่นะ ทุกวันพระไม่ว่าจะเป็น ในพรรษา นอกพรรษา ที่วัดนี่จะทำบุญทุกวันพระ นะทุกวันธรรมัสวนะนะ และชั้นที่สอง ที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยก็คือเพราะว่า วัตถุประสงค์ อย่างที่สองนั้นก็คือเพื่อ เป็นห้องประชุมนะ พระสังฆาธิการไม่ว่าจะเป็น ประชุมพระนวกะอบรมนะหรือว่าเป็นที่ประชุมด้วยแล้วก็เป็นที่อะไร เพื่อปฏิบัติธรรมด้วยว่างั้นเถอะ นั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
ท่านผู้ชมครับสุโขปุญญสะอุจโยการสะสมบุญนำมาซึ่งความสุขการสร้างธรรมศาลาศาลาเป็นที่แสดงธรรมซึ่งท่านพระครูพิพิธพัฒนาการได้กล่าวแล้วว่าด้านล่างใช้เป็นสถานที่ทำบุญในวันธรรมสวนะด้านบนใช้ประชุมนะครับพระสังฆาธิการหรือญาติโยมนะครับซึ่งอานิสงส์ของการสร้างศาลานั้นก็จะทำให้เราเป็นผู้มีสติมีปัญญามีความองอาจกล้าหาญนะครับอายุยืนนะครับเป็นหมู่ของทวยเทพเทวดาทั้งหลายฉะนั้นท่านใดที่สนใจจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับท่านพระครูก็ขอเรียนเชิญได้ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนอกจากเราจะได้ชมเสนาสนะภายในวัดท่าอุดมแล้วนะครับช่วงการแสวงธรรมเราจะได้สนทนาธรรมกับท่านพระครูพิพิธพัฒนาการเจ้าอาวาสวัดท่าอุดมนะครับ กราบนมัสการครับ ครับกราบนมัสการถามท่านพระครูครับว่า ในหลักพุทธศาสนามีการ แง่คิดในการสะสมบุญซึ่งจะเป็นเหตุนำมา เพื่อความสุขของเรานี้อย่างไรบ้างนะครับ
เจริญพรแก่คุณโยม ด็อกเตอร์ แล้วก็ ญาติโยมที่ได้ ฟัง ในเรื่องของบุญ คำว่าบุญเนี่ยในทางพุทธศาสนาเหล่านั้น พระองค์พระพุทธเจ้า ของเรานั้นได้ยกเป็นสุภาษิต เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการทำบุญ นั่นก็คือสุขโข ปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ บุญ ในที่นี้ นะบุญทั้งทางกาย มันก็คือคือการกระทำทั้งทางกายทางวาจา และก็ทางใจ ทางกายอย่างเช่นการใส่บาตร ทำบุญ สอง ทางวาจาการปฏิบัติเช่น รับศีล คือการได้รับศีล นี่ก็คือเป็นบุญ และทางใจ นะในการคิดในการที่จะทำบุญ นั่นก็คือทำให้เกิด มีแก่ใจที่เราได้ประพฤติปฏิบัติในเรื่องของบุญ บุญไม่ว่าจะเป็นสร้าง ก่อสร้าง อุโบสถ สร้างศาลาการประเรียน แล้วก็ สร้าง สิ่งที่สำคัญเช่นโรงพยาบาล อย่างนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ เรานั้น ได้ รับการกระทำได้ครบ เรียกว่าทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ เมื่อ ในทางพุทธศาสนาเรานั้น บุญเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะ การที่จะ ได้บุญนั้น เราจะเห็นว่าเริ่มต้น นั้นก็ต้องมีศีล นะเบื้องต้นนั้นก็ต้องมีศีล บุคคลที่ทำบุญอยู่ทุกวันทุกวันนั้นก็ต้องมีศีลมี ภาวนานะแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าบุญที่จะเกิดขึ้นได้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ทำให้ บุคคลเรา อย่างที่วัดนี้ นะก็มีทำบุญทุกวันธรรมัสสวนะ ทุกวันพระ ที่ชาวพุทธได้ประพฤติปฏิบัติ เป็นประจำเป็นกิจเป็นนิสัย นั่นแหละเป็นปัจจัยทำให้ ชาวบ้านท่าอุดมเนี่ย จะมี เรียกว่าจิต ที่ดีนะจิตที่ดี จิตที่ทำให้ มีความบันเทิงนะ เขาเรียกว่า บันเทิงใจนะอยู่ทุกวันทุกวันถ้าคิดถึงคำว่าบุญ อยู่ทุกวันจะทำให้บุคคลนั้นนะจะอยู่ก็เป็นสุข จะตื่น ก็เป็นสุขจะนอนก็เป็นสุขจะไปทำสิ่ง อื่นสิ่งอะไรทำการงานต่างๆโดยเฉพาะ ใน เขตของ วัดท่าอุดมนั้นก็มีเขาเรียกว่า ทำผลไม้อย่างเงี้ยก็เป็นสุขนะถ้าเราคิดคิดดีทำดีนะ พูดดีนั่นแหละเป็นสุขเป็นสุขนั่นแหละอยู่ที่ใจเกิดจากเราได้บุญ คิดถึงบุญ ครั้งใดนะเขาเรียกว่าคิดถึงบุญครั้งใด บุญนั้นจะสำเร็จสมประสงค์ อย่างที่ คิดถึงบุญนั้น เราคิดว่าจะไปทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นตักบาตร ถวายอาหารพระ ถวายทานสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดจากบุญที่เกิดจากใจ ถ้าบุญที่เกิดจากใจแล้ว เมื่อ ได้ประพฤติปฏิบัติ อย่างที่ตนปรารถนา นั่นแหละก็จะเกิดสุข คำว่าความสุขที่เกิดจากใจนั่นแหละคือ ได้บุญ คิดถึงบุญทุกครั้งใจก็เกิดสุข อย่างนี้แหละ ก็ขอขอเจริญพร
ท่านผู้ชมครับท่านพระครูท่านได้ให้หลักว่าการทำบุญนั้นทำได้ทั้งทางกายทางวาจาและก็ทางใจเรียกได้ว่าตรงกับพุทธศาสนสุภาษิตว่าปุญญานิปฏิฐาโหนติปานินางบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายความที่จะเป็นผู้มีรูปสวยรวยทรัพย์สดทรงดีเสียงดีสันฐานดีเหล่านี้ล้วนได้ด้วยอำนาจแห่งบุญนะครับก็ลำดับนี้กราบนมัสการพระอาจารย์ได้ให้พรหลักคิดแนวทางในการดำเนินชีวิตกับญาติโยมที่ฟัง ทางรายการด้วยครับ
ขอเจริญพร อีกครั้งหนึ่ง นะคือความสุข นั่นก็คือ การได้ ซึ่งสิ่งที่เขาเรียกว่า มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ นั่นก็คือเพราะ บุคคลนั้นได้ เขาเรียกว่าพรสี่ประการคือมีอายุ มีวรรณะมีสุขะมีพละและปฏิภาณธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ วันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรม ทางรายการได้มาสัญจรยังวัดท่าอุดม ตำบลตะเคียนทองจันเขมนะครับอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ซึ่งทางรายการต้องกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูพิพิธพัฒนาการท่านเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบล ตะเคียนทองจันเขมไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็ได้หลักคิดแนวทางในการดำเนินชีวิตเรื่องเกี่ยวกับบุญนะครับหลักการมีสตินะฮะเพื่อให้ความสุขแก่เรานะครับส่วนวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้หมดเวลาลงนะฮะธรรมสัญจรครั้งหน้านั้นจะไปแสวงบุญที่ไหนแสวงธรรมที่ไหนท่านผู้ชมโปรดติดตามรับชมต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการสวัสดีครับ